ครับ สวัสดีครับ เจริญทรัพย์มหาเฮงนะครับ ก็วันนี้ลูกค้าบอกว่าจะขอดูตัวปิดเอี่ยวนะครับ ปิดเอี่ยวนี่มีหลายตัวนะครับ แต่อันนี้เป็นตัวขึ้นคู่ปิดเอี่ยวนะครับ ขึ้นคู่ปิดเอี่ยวนะครับ ก็คืองานจะออกคู่แล้วก็ จะลงต่ำน้อยแล้วก็จะไม่ค่อยมีเอี่ยวนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะครับ มีบ้างครับ 4 4 3 11 ครับ คู่ 4 ครับ คู่ 2 ครับ 2 2 3 นะครับ นะครับ 2 3 เอี่ยว มีเอี่ยวมาเปิดเดียวครับ 1 เม็ดเท่านั้นนะครับ 3 3 5 11 ครับ คู่ 3 ไม่มีเอี่ยวครับ 5 4 เอี่ยว มีเอี่ยวครับ เอี่ยวแค่2เปิด 2 เม็ดเดียวนะครับ นี่นะครับ 6 6 5 นะครับ ไม่ใช่ไม่มีมานะครับ มาแต่มาน้อยครับ 2 5 6 อันนี้คือทำให้ดูจริงๆแบบไม่ตัดต่อนะครับ แบบไม่ได้แบบว่าเฮ้ยมาอวยจะต้องแบบว่าอะไรไม่มีเอี่ยวไม่ใช่ครับ เอารูปงานจริงให้ดูครับว่าเฮ้ยงานจริงมันเป็นอย่างนี้นะ ประมาณว่าประมาณนี้เลยออกประมาณนี้เลยนะครับ นะครับ 6 4 เอี่ยว 11 นะครับ เอี่ยวมาน้อยแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีมาเลยนะครับ นี่นะครับ สูงครับ อันนี้หน้าลายนะครับ 5 5 6 ครับ หน้าลาย 2-3 รอบไม่มีเอี่ยวนะครับ นี่นะครับ เอี่ยวนานๆจะมาสักทีหนึ่ง 5 5 6 นะครับ 5 4 2 นะครับ ไม่มีเอี่ยวนะครับ 5 5 เอี่ยว อันนี้จะออก 11 นะครับ ถึงมีเอี่ยวมาก็เป็นเอี่ยวแบบ 11 นะครับ สังเกต เอี่ยวที่มา 2-3 รอบจะมีเอี่ยวแล้วก็เป็น 11 นะครับ 3 5 6 ครับ 3 5 6 ครับ นะครับ นานๆจะมีเอี่ยวมาสักทีหนึ่งแต่เป็นคู่นะครับ นี่นะครับ 3 5 6 3 4 5 3 4 5 นะครับ คู่ 6 ครับ ตอง2ครับ คู่6ครับนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัวขึ้นคู่ปิดเอี่ยวนะครับนี่นะครับ เอา งานมันประมาณนี้นะครับเอี่ยวมาน้อยนะครับ คือต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่า คือตัวเนี้ยปิดแต่ว่ามันอยู่ที่น้ำหนักมือถ้าน้ำหนักมือคือเราทำปิดไว้ให้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าน้ำหนักมือแรงไปหรือเบาไป อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือตอนนี้ลูกมัน 70% นะครับน้ำหนักมือของเราอ่ะอีก 30% นะครับ ก็อันนี้ก็ลองดูนะครับว่ายังไงอันนี้ไม่มีตัดต่อครับอันนี้คือเอาให้ดูกันเห็นจริงๆเลยว่างานของเราเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้แม่เหล็กไม่ติดนะครับ ทุบไม่เจอแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเครื่องตรวจสแกนจะเจอนะครับอันนี้บอกตรงๆครับ นะครับอันนี้ก็มี บริการเก็บปลายทางนะครับมีโปรโมชั่นเยอะครับที่ร้านช่วงนี้นะครับสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับโทร 098-984-1961 ID Line ครับ @JHT8808G อย่าลืมใส่แอดนะครับอันนี้ใช้จานธรรมดานะครับใบละ100ครับนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นฝาสีนะครับ ใบละ250นะครับถ้าฝาธรรมดาก็ใบละ100ครับ โอเคสนใจไงก็ทักเข้ามาได้ครับสวัสดีครับ